สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอาอะไรไหมครับ หมูซอยได้อะไรได้เอาไหม
ช่อง พังคำหมื่นครับผม
หัวหมู
อันนี้พา ควาญโต้งครับผม
ครับผมมาหาซื้อเครื่องเส้นครับ
ร้อยหกสิบนะแดง
เครื่องเส้น
ครับ
ซื้อไปซื้อไปทำอะไรครับ
เครื่องเส้นก็จะไปเส้นพิธี งานแข่งเรือครับ
มาเรีย
ครับวัด
มาซื้อกับใครครับนี่ ทำไมไม่ไม่มีแม่ค้าครับนี่
เดี๋ยวไปเดินดูหัวหมูกันก่อนครับ
อ๋อครับเดินดูครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดไหนวันไหนนี่เอาช้างมาแห่นี่
สวัสดี วันนี้ครับ
นี่
ครับผมวันนี้มาซื้อเครื่องเส้น
เออไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดหน่อย
ครับ
ไหน
สิมาซื้อนี่ก็ครับ
ซื้อเครื่องเส้นครับซื้อหัวหมู
อย่าลืมซื้อหมูเด้อ ฮะ
ซื้อหัวหมู
มามามาเดี๋ยว
หัวหมู ครับ
ตามไปดูครับผมเจอแม่ค้าคนรู้จักครับ
เขาว่าอายุเมื่อกี้นี่
ครับ
มามาตามมา
ครับ
โอ้ฉัน เขาเอาตัวไหนว่ายน้ำนี่
นี่ครับของ
โอ้ของเขานี่นะ
ครับตัวเล็กครับ
โอ้ย
ภูผาครับภูผา
ของอ๋อผู้ผาใช่ไหม
ครับ
เต็มคน
เอากี่หัว เอากี่หัว นี่แหละของวันนี้เลยเห็นไหมนี่ใหม่ๆซิงๆดู
หัวใหม่
หูนิ่มๆเลย อ๋อไอ้พายผู้ผาใช่ไหม
ครับ
พายนี่ผู้ผู้เดี๋ยวเนาะ
ตัวผู้
ถ้าพังนี่ตัวเมียเนาะ
จ้างเขาจ้างเชือกเท่าไหร่ช้าง
หลานก็ตื่นเออเมื่อคืนฝันเห็นอดอยมันไหม
เชือก
โอ้พามันมาเล่นนมเลยเด้อคิดฮอดมันไหม
ครับ <laughs>
เดี๋ยวพวกนั้นพวกนี้มันก็มาตามช้างเขา
ฝันเห็นหลานเมื่อคืนนี่
ครับ เอามา ช้างเขาก็ลอยน้ำเหมือนกัน
เออ
ช้างเขาก็ลอย
ตัวไหนตัวน้อยน่ะ
ตัวใหญ่ลอย
ตัวชมพู่ป่ะ
อ๋อตัวใหญ่ใช่มงคลมันใหญ่มาแล้วเนาะ
ครับตัวผู้ตัวผู้
ตัวอะไรนะชมพู่เนี่ย
ไม่พังชมพู่บอก
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้
โอ้ยตัวนั้น
ครับ
ตัวงาตัวงานะ
ตัวนี้มันใหญ่
ตัวงา
ครับ
อันนี้ลูกชายโตเยอะยังเลยนะ
เริ่มได้ปีปีหนึ่งเดือนครับ
โอ้ได้รวมแล้วโอ้ไปเด้อ
ครับ
โอ้ยยังว่ายน้ำเลยนะน้ำเต็มอย่างนี้ช้างมันลงไหม
ลงครับแต่
ลงครับ
ปีนั้นมันไม่ลงไหมหรือปีที่น้ำ
ไม่รู้จะ
เอ็นเยอะแล้วคิดถึงไอ้แจ็คกี้มันเนาะ
แจ็คกี้ลงไม่ได้
อืมคิดถึงไอ้แจ็คกี้มัน
แล้วก็ติดต่อมาเรื่อยก็ไม่รู้เป็นไง
ปีนั้นเห็นพ่อใหญ่เท่าไรเอาลงมันไม่ลงมันขาจุ่มแล้วถอยจุ่มแล้วก็ถอย
เราเอาหกร้อยถ้วนพอแล้วมันหกร้อยสามสิบ
ครับ
พูดเลย
หัวเจ็ดกิโลกว่า
ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้วครับผม
ได้เลยครับ
ต่อไปเราจะ
ได้แล้ว
ไปหาซื้อหมากซื้อภู
ครับไปหาฮอดต่อไปนี่
นี่นี่มาพู
เราต้องไปหาซื้อหมากคู่ต่อ
เอาไว้นี่ก่อนไหม
เดี๋ยว
น้องไม่ต้องถือหรอกมันหนักซื้อให้เสร็จก่อนก็ได้
จะเดินมาเอา
มันเห็นอดอยมันเมื่อคืนทั้งแม่ทั้งลูกมันแหละ
วันนี้มาสองคนครับ
ครับ
ทำหน้าที่สองคนครับผม เป็นตัวแทนครับ
เออโอ้ยคิดฮอดหลานเนี่ยฝันเห็นเขาเฉยเลยเมื่อคืน ไม่ฝันเห็นเขานานแล้วเด็ก
ชุดทำงานครับผมเอาข้าวขึ้น
ไว้นี่แหละเนาะ
ครับนี่ครับ
ยุงเพิ่งเสร็จครับ
จุดทำงานครับ
ไว้นี่แหละซื้อหมากซื้อพลูก่อนก็ได้
เพิ่งเสร็จครับผม
ทหารโต้งครับ
อะไรสดเลยอะไรสด
ลง YouTube ครับผม
ก็มีหมากพลู
เอาอย่างต่อครับ
ไปแล้วก็ไปดูหมากดูปูครับ
มาคู่ครับไปเมืองครับผม
มีหมากมีพลู
ฝากข้อมูลไว้นี่ก่อนด้วยครับเด้อ
เออไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
ครับ ครับมื้อนี้ก็ควาญโต้งพาเลาะครับผม นี่ครับ
มีแบบ เป็นชุดบ่ครับ บ่มีเลย เป็นชุดเครื่องเส้นเนี่ยบ่มีเลยบ่ ที่นู่นนะครับ ไปดูที่ใหม่ครับผม
ครับไปดูที่ไหนครับผม ควาญโต้งถามหาแบบเป็นชุดครับ กล้องกสิดินแน่เลยครับเด้อ
มาเอาเด้อ เจ๊ดอน ดอน ดอนเมื่อกี้ยังไม่ได้ทอนเงินเลยเนาะ
ถอนแล้วสามร้อยห้าสิบอยู่นี่เลย
ทอนยัง
ถอนแล้ว
นั่นแหละเพจตัวนั่นแหละ เพจคู่มือเพื่อคู่มือช่าง งานคู่มือช่าง
เดี๋ยวนะตำรวจตรงไหน
ครับมาไหน <laughs> ผมก็บ่รู้กันครับ
ต้องเรียกก่อนไหมครับ
ครับนั่นแหละครับ ปลานิ่นก็เป็นตาแซ่บครับ
พอแล้วเอานี้ก็ได้
ครับ
พอแล้ว
ครับเปิดตัวพอแล้วครับผม
มันละยี่สิบบาท
ตรงนี้สบายแล้วเอาตอนชุดตอนส่วนครับ
โอ้ย
ครับ
ซื้อหอดคนซื้อเนาะ
ครับ
เอาทุกอย่างง่าย
เออ
ครับ มาไกลครับ
มาจะใส่จ้ะ
มาแต่ชุมพลครับผม
ต้องฟองก่อน
<laughs> บ่บ่ครับมาซื้อเครื่องเส้นนะครับผม เครื่องเส้นช้างครับผมจะเอาช้างลอยลอยน้ำมื้อแลง
สร้างบ้านไหนนะ
สร้างบ้านทลาครับผม
แค่จะไหนจะมาเสียร้อยความน้ำอีพอยนี่
ก็บ่ฮู้กันล่ะแม่เอ้ยคันลอยก็ลอยครับผม
เออน้ำยังหลาย
คันเพิ่นบ่ลอยก็ ขึ้นคืน
บ่ลอยกับบ่ให้
แล้วเลยเห็นน้ำ
ครับ
เห็นอยู่ครับบ่ลอยกับบ่บังคับเขา ไอ้
บังคับเขาได้บ่ล่ะบัด
บ่ได้ครับ
บ่ครับบ่
บ่ได้เลยบ่ได้ไก่เพิ่นขึ้นตัวเนาะ
ครับ
เราต่างเข้าไปนะ
ไปเสร็จตอนนะครับเนาะ
เอาได้ต่อครับ
แจ้งแล้วครับ
มันยังของหวานบ่
กะแล้วแต่
ของหวานจากถุงเนาะ
แล้วแต่ก็ตรงนะครับผม
เอาของหวานจากถุงสองถุงครับผม
ครับ ครับ มีแต่เลาะทงเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ตรงพาผมมาเลาะตลาดครับผม
เอาหมูผม
ครับ ครับ อันนี้ก่อนต้นก็ถือหนักมากครับผม
เอาอะไรอะไรคุณด้วย
นะครับ
ถุงเนาะ
ครับเอาสักถุงก็ได้ครับผม
ถุงตัวเนาะ
ครับ
รอพ่อค้า
ครับรอพ่อค้าครับผมพ่อค้าแกก็ขายฝั่งนู้นครับผม
เอาอะไรครับเอาจากถุงครับเอาจากถุง
ครับนี่ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมเสร็จแล้วบ่ครับคุณโต้ง
ครับเสร็จแล้วครับ
ฮะ
เอา
เสร็จแล้วบ่ครับ
ครับเหลือแต่ เครื่องเส้นเล็กๆน้อยๆก็ไปหาเอาที่บ้านครับ
อ๋อครับแล้วอีกเครื่องเส้นเล็กๆน้อยๆครับผม
เอาเรามาซื้อ หมูครับ
เราต้องเอาหัวหมูนี้เราเราต้องไปต้มไหมครับ ต้มบ่คุณโต้ง
ต้ม
ต้มเนาะ ครับมันนี้ก็จะมืดแน่ครับผม มันบ่มีไฟ
ก็เขาได้หมดเลย
ฮะ
ก็เขาห้องอาหารที่บ้านเนาะ
อะไรครับ
ก็เขา
ครับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ครบแล้วครับผม มาตัวมันก็ สงสัยสิหนักแห้งพี่น้องสงสัยสิหนักแห้ง เบิ่ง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 ท่ายาง คนอ้วนได้ถือของหวานครับ แต่ว่าคนตรงเพิ่นคือสิหนักแห้งครับ
กล้วยปะ
อะไรครับ
กล้วยปะ
กล้วยปะครับ
เอาอยู่
แล้วแต่ก็ตรงครับผม
ที่ใส่ถุง
เอาไปซื้อบ้านกระเบื้องน้อยก็ได้ครับผม
มันแพงเลย
เท่าไหร่ครับ
เรือมันไหล
เออบ่เป็นหยัง
เอาไปยังเนาะ
ครับ
ยากคือบ่ไหล
ครับ ย่างดีเด้อคนตรงเลยรถต่ำเลย ครับผมณตอนนี้ก็หมด รถแล้วครับผมนี่ ครับ
ลองเช็คก่อนครับ
ครับประตูครับ ขอเก็บ ไปแล้วครับบ้าง
หนักครับ
หากว่าครับประตู
อืม
ครับ
หน่อยนึงครับ
ประตู
หนักเองครับมันคือ
ก็ว่าหนักหน่อยนึงครับผม เนี่ยผิวหายเลยประตูเลย
ใช่ครับ มาฟิวครับ เรียบร้อย
ครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ได้ พร้อมกลับแล้วครับผม
เตรียมตัวกลับบ้านไปต้มหัวหมูครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ เอฟ ซี ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพังคำหมื่นในช่องพายภูผาพังโบวี่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ซุ้มช้างท่าทรายของเรานะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับ